โอเคครับผมกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมอ่ะอยู่กับเกมมาเวลเช่นเคยนะผมตอน นี้เราจะมาเล่นเฮรา
You don't have to be a witch to find the magic in this world,
นะครับผม เฮ้ยไม่ใช่เฮราดิ Scarlet Witch โอ้ยติดเรียกเฮราว่ะมาครับไป
but it does help.
โอเค
We need to stop that vehicle in its
มาครับโอ้โหลืมเลยต้นตีนเลยโอ้โหเชี่ยเดี๋ยว บวกไว้โอ้ย เฮ้ยจะตา
Feeling stronger already.
ยโอ้ โห เฮ้ยเดี๋ยวไอรอนแมน
Imagine how much Tony could have helped.
ไอรอนแมนล่วงไปแล้ว อะไร โอ้ Scarlet Witch Scarlet Witch ดูดโอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหตัวฮิวเลยดิ เฮ้ย
Goodbye.
กูจะตาย ออกมาก่อนดีกว่าแม่งเยอะ Storm เหรอ Storm โอ้ยโอ้โหโอ้ย
Imagine how much Tony could have helped.
Scarlet Witch เล่นแมตช์นี้แม่
Ah, that's better.
งไม่ค่อยโอเลยวะท่านผู้ชม โอ้โห กัปตันอเมริกาบวกหน่อย
You spicy bad guys.
ดิ
Punching cannot save you this time, Spectre.
โอเคคิวไปแล้ว มา บวก เฮียเอ้ยจะตายกูจะตาย
Goodbye, for now.
โอเค ไม่มีที่ฮิวให้ด้วยเจริญละ คิวแม่งเลย
You stop them in their tracks!
ฮิวหน่อยได้ปะ ฮิวหน่อยดิโอ้โห รู้แล้ว เดี๋ยวต้องดูดก่อนต้องดูด โอเคดู
Punching cannot save you this time, Spectre.
ด มาดิ Star-Lord มา โอ้ยกูไปแล้ว Star-Lord กูไปแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย Star-Lord ดูครับ Star-Lord มันเอาจริงว่ะ
Now, a disappearing.
โดมยิงดิ โอ้โหอย่างก็เป็นไอ้นี่เลย Tracer เลย
Now, a disappearing act.
ดูครับดูดโอเคคิวไปแล้ว มา
That did the trick.
เดี๋ยวผมรอออกก่อน ดูก่อน โอเค
You stop them in their tracks!
เดี๋ยวไอ้ Star-Lord เดี๋ยวกูแค้นมึงมากเดี๋ยวมึงเจอกูแน่นอน มึงไม่ต้องเป็นห่วงเลย กูได้ยินเสียงปืนมึงแล้วเดี๋ยวมึงเจอกู
Now, a disappearing act.
ว่ามา อ้าวไอ้เหี้ยหาย อ๋อไอ้เหี้ยแม่งหลบ กูจะขึ้นไปได้ไงวะโอ้โหเหี้ยเอ้ย แม่งเล่นไม่ออกมาเลย แอนตี้แม่งเลยครับ มา มาครับ เอา โอ้
It just wasn't your day.
แต่ก็ได้ตัวหนึ่งแล้วกัน
Now, a disappearing act.
<laughs>
Better stop that vehicle! Appearing act.
มาสตาร์ลอดอยู่ไหน เฮียเอ้ยหนีอีก กูทำลายทิ้งแม่งเลย
A disappearing act. Goodbye.
โอเค win นะครับ ตอนนี้เราชนะนะครับผม มาครับ ตาที่สองไป ลุย
Must be stopped. Portal, be ready to fight.
โอ้โห
Help, friends, please, we're hurt.
บวกไปก่อน โอ้โห เดี๋ยว เอ้ยเอ้ย บวกไปก่อน บวกไปก่อน คิวไอ้หลามไปแล้ว
Like the mission area is
เตอร์สเตนด็อกเตอร์สเตนมาไงด็อกเตอร์สเตนมาไง โอเคเอ้ย โอเค คิวไปด็อกเตอร์สเตนคิวไปสอง
Just what I needed.
มา อาชีเหรออาชีเหรอโอเค
Still got it after all these years.
ใคร
Goodbye.
จะหนีไปไหน Winter Soldier เหรอ เฮ้ย คิวแม่งเลย Winter Soldier คิวไปโอเค โอเค เอ้ย เรามีตัวฮิวอะ ได้อยู่ เรามีตัวฮิวอยู่ ใครยิงมา เดี๋ยวกูล้วงแม่งเลย
Be right back.
เดี๋ยวกูล้วงเลย เดี๋ยวกูล้วงเลย โอเค กูหนีก่อนละ
Feeling stronger already.
มา โอ้ย หือ โอเค
Now, a disappearing act.
มา ไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยว มาออกหมอแปงหมอแปงหมอคุยเอ้ยไอ้เหี้ย
Goodbye. For now.
มา
Keep fighting until we have a winner.
มึงเกี้ยวเหรอมึงเกี้ยวเหรอคุยเอ้ยไอ้เหี้ย โอเคตอนนี้เรากำลังบุกกลับมาครับ
Now, a disappearing. Let's keep fighting until we have a winner. Moon Knight's mysticism was not.
ดูดแม่งเลยดูดโอเคคิวไป เฮ้ยดรเต้นหมอแป้งหมอแป้งหมอแป้ง
Save you this time.
โอเคคิวไปสอง มา
Who's next?
จบโอเค บวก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 เลย เดี๋ยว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 เออเออเออบวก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 โอเค โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย เจอไอ้หลามอีกโอ้โหจบเลย เหี้ยหลามตายไปซะมึงไอ้เหี้ยเมื่อกี้ เดี๋ยวเจอหมอกว่ะ โอเค ไม่ได้ฐานนี้ต้องเป็นของกู
Ah, that's better. Now, a disappearing act.
ดูดแม่งเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว โอ้โห โอ้ย เล่นเกมนี้หัวร้อนจริงๆนะครับ
By the eye of Agamotto! That's what I needed.
My work here is not done. An enchanted object.
โอเค
Interesting.
อยู่ไปแล้ว มาอยู่ไหน กูตามไปฮัก ฮักเหรอ โอ้โห โอ้โหฮัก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  เรียบร้อย ไอสัตว์ อยู่ไหนมึงไม่รอดหรอกโอเคคิวไป ไอฮักนี่แค้นมึง โอเค คิวแม่งเลย มาท้อเหรอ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 ท้อท้อเหรอท้อเหรอท้อเหรอ ท้อมาโอ้โห
Keep fighting until we have a winner.
เออคิวแม่งเลยเออไอหลามเหรอเฮ้ยโอเคหนีก่อนหนีก่อน
There's an arc. Moon Knight must be close.
โอเค เราก็ยึดได้อีกแล้วนะครับ
Another
โอเค เราก็เป็นฝ่ายชนะแล้ววินเลย โอเคผมก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วผมนะ Scarlet Witch ก็เป็นตัวที่แรงพอตัวใช้ได้นะผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเอาไว้เจอกัน EP หน้าก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ